โอ้โหพี่ตอนนี้พี่รอนแม่งโคตรปิงอ่ะไอ้เหี้ยควยสัตว์ไอ้เหี้ยโคตรทุเรศอ่ะดูมันเล่นปิงดิพี่ดูดิ ไอ้เหี้ยแต่กูว่าพี่กูแจกได้สัตว์ควยให้เดียวแม่งบอกสักทีสัตว์ดูดิดูมันเล่นปิงดิไอ้เหี้ย
เหี้ย ไม่เล่นผักแม่มันเหรอวะไอ้สัตว์เอ้ย
จริงไอ้เหี้ยแต่กูตบได้สัตว์ควยเล่นปิงไอ้เหี้ยทุเรศ
ไอ้ สัตว์เอ้ยปิงไอ้เหี้ย
ทุเรศจัดเลยไอ้เหี้ย
ดูดิไอ้เหี้ยตัวโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหเอ้ยแต่กูว่าพี่กูแจกได้ไอ้เหี้ยควยแม่งได้บอกสักทีไอ้สัตว์ควยเหี้ย
มาครับวันนี้จะมาแจกตัวเปิดปิงนะครับจากที่ดูคลิปกันไปแล้วนะครับ น้องผมโดนมานะครับแบบว่า ตัวแม่งโคตรเชี่ยนะครับแม่งเปิดปิงต่อยแน่นอนครับการตีเลย คือผมไม่ได้เล่นนะครับการันตีเลยผมไม่ใช้แน่นอนอะ แค่ที่ทำคลิปออกมาแค่แบบว่าอยากให้เซิร์ฟอีทเรียวเขาบล็อกนะครับ ขนาดเซิร์ฟ 2K เขายังบล็อกเลยนะครับ นี่นะครับสอนเลยทิ้งลิงก์นี้ให้นะครับ แล้วได้ปุ๊บแตกไฟล์เลยครับ นี่ครับแตกไฟล์ปุ๊บก็กดตัวนี้ครับ พอเข้าปุ๊บนะครับกด อันที่1ครับแล้วอันที่3ครับแล้วอันที่4ครับ เรามาติ๊กอันนี้เป็นตัว A นำหน้าครับ แล้วก่อนเปิดปิงครับจะอธิบายฟัง สมมตินะครับปิงเราวิ่งอยู่25นะครับ25 26นะครับ เราอยากได้ปิงมาสัก80 90นะครับ เราเพิ่มตรงนี้ครับ60ครับ แล้วมันจะบวกปิงในประเทศครับกดสตาร์ทเลยนะครับ ปุ๊บแล้วมาดูครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่มแล้วนะครับ ขอให้แบบว่าอีเรียวบล็อกด้วยนะครับเปิดปิงเนี่ยเวลาไปซ้อมทีมหรือไปต่อยอะไรเงี้ยมันไม่สนุกแล้วครับ เห็นเปิดกันเกลื่อนเลยนะครับ เลยมาทำคลิปแจกนะครับผมไม่ได้ใช้นะครับการตีเลย ขอบคุณมากครับ